สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับ วันนี้รายการ sabai trips จะพาท่านผู้ชมไปที่วัดศาลาลอยกันนะครับ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวลานย่าโมกันนะครับ ทริปนี้จะเป็นทริปส่วนส่วนใหญ่จะเป็นทำบุญมากกว่าครับ จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ Amazing! ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ในรายการ sabai trips นะครับ <laughs> วันนี้จะพามาทำบุญที่วัดศาลาลอยอีกรอบนะครับ เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ <laughs> ก็คือรอบที่แล้วก็คือมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ปล่อยปลาไหลกับปลาปลาดุกหรือเปล่าครับ แต่รอบนี้ก็มาปล่อยปลาดุกอีกรอบนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่สนุกมากครับ วัดแห่งนี้อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยครับ อยู่ใกล้หอพักของผมด้วยครับ ก็เลยได้มีโอกาส <laughs> หลายครั้งหน่อยครับ มาทำบุญที่วัดแห่งนี้นะครับ เรากำลังจะปล่อยปลาดุกกันนะครับ นี่นะครับ ปลาดุกเก้าตัวครับ ปล่อยกันเลยครับ เหมือนไม่ยอมลงครับ <laughs> โอเค ปล่อยเสร็จแล้วเราไปเที่ยวชมวัดกันต่อกันเลยนะครับ และตรงนี้จะเป็นที่ทางวัดเขาได้เอาท้าวเวสสุวรรณมาประดิษฐานไว้นะครับ รู้สึกว่าท่านจะอยู่ตรงนี้ได้ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วนะครับส่วนเจ้าสองตัวนี้น่าจะเป็นโคที่แบบเขาจะมาไถ่ชีวิตโคกระบือกันนะครับ <laughs> korat ก็คือเป็นเมืองที่แบบมีงูวัวมีมีวัวพันธุ์ดีนะครับ <laughs> ลิ้นพันกันนะครับ เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์เลยครับ ก็คือวัวนะครับ หรือว่าโคนั่นแหละครับ สองตัวนี้จะสวยมากครับ <laughs> รู้สึกว่าจะอ้วนดีครับ
ยานิ
เรากำลังจะตีฆ้องกันนะครับ
นิสมาทสานิภุมานิวายานิวตังเทเทวะโกตานุมนาตวันตุโหติสั
ตรงนี้จะเป็นคลองใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะตีกันนะครับ ของใหญ่มากครับ เสร็จแล้วครับ บรรยากาศดูร่มรื่นดีครับวันนี้ เรื่องฟ้าครึ้มฝนดีครับ อากาศดีมากครับวันนี้ บริเวณโดยรอบวัดนะครับ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วครับ <laughs> หิวข้าวด้วยครับ ตรงนี้จะมีพระประธานแต่ละวันเกิดนะครับ นี่ครับ นี่คือรูปปั้นของ หลวงพ่อ หลวงพ่อเงินวัด บาง นะครับ เนี่ยจะเป็น รูปปั้นของหลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อนะครับ มาเที่ยว ช่วงนี้ทางวัดเขาปรับปรุง location ใหม่ได้สวยงามมากครับ เป็นต้นก็คือน้ำตกนะครับเขาจะ ปรับปรุงให้มัน <laughs> ดูน่าเที่ยวมากขึ้นครับ จะมี น้ำพุ ที่เพิ่มเติมมาก็คือน้ำพุนะครับ ดูแล้วบรรยากาศร่มรื่นดีครับ น่าเที่ยวกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีเหมือน จะทำเหมือนไอน้ำออกมาด้วย <laughs> ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เรามาในช่วงวันธรรมดานะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะมี คนเดินสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เหมาะมากครับ สำหรับสายวอล์กและสายชิลฟี่นะครับ เดินข้ามสะพานไม้นี่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะผุพังนะครับ ฝนตกด้วยครับ จะลื่น นี่ครับ สวยมากครับ น้ำตกครับ จะมีไอน้ำจำลอง ที่ โผล่พ้นขึ้นมาจากหน้าน้ำนะครับ ทำให้ รู้สึกสวยงามไปอีกแบบนะครับ สวยไม่ต่างจากน้ำตกจริงนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจดีครับ ทำให้เราคลายเครียด ได้ มากเลยครับ ตรงนี้ น้ำตกจำลองสวยมากครับท่านผู้ชม อากาศก็เย็นดีครับ เหมือนฝนจะตกครับ แต่ยังไม่ลงเม็ดมาทีครับ แต่บรรยากาศที่นี่ได้มากครับ อากาศร่มรื่นมากครับวันนี้สุดยอดมากครับท่านผู้ชม บริเวณโดยรอบของวัด นะครับ สวยมากครับ เป็นฤดูฝน แล้วก็มันเหมือนดอกไม้จะเบ่งบานอยู่ด้วยนะครับ สวยมากครับวันนี้ สุดยอดมากครับ เหมือนฝนจะตกลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม บริเวณโดยรอบวัดนะครับ สวยมากครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ <laughs> สัมผัสได้ถึงความสดชื่นนะครับวันนี้ ฝนกำลังลงเม็ดมาแล้วครับ <laughs> ดอกไม้สวยมากครับ ดอกไม้ กำลังเบ่งบานเลยนะครับ ช่วงหน้าฝน ตรงข้างหน้าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ท่าน ได้มาประดิษฐานอยู่นี่ ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วครับ ที่เขาที่ท่านอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เรากำลังลาอยู่ลานย่าโมนะครับ เราจะไปเที่ยวลานย่าโมกันนะครับ เที่ยวให้ให้อาหารปลาด้วยครับ คนเยอะมากครับวันนี้สุด เมื่อกี้รถติดมาก
เราก็จะมาต่อที่ลานย่าโมกันนะครับ
นี่ก็เป็นถนน
เราจะมาให้อาหารนกอาหารปลากันนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นพลาซ่านะ
วันนี้จะไม่ได้มาไหว้ย่าโมนะครับ เพราะว่า เราแก้บนท่านไปแล้วนะครับ
เราสุรนารี
<laughs> เราจะมาให้อาหารปลากับอาหารนกกัน
คนจะเยอะมากครับ
กันแทนนะครับ
วันนี้ไม่มีนางรำครับปกติมีนางร
วันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ
ำเยอะมาก คนไม่จะมา
มา มาครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะมีนางรำด้วยนะครับ แต่ นางรำเขา
บริเวณโดยรอบครับ
วันนี้รู้สึกว่า <laughs> จะไม่มีนะครับ ก็แต่งตัวชุดไทยน่ารักมากครับ อยู่ตรงกันข้ามกับลานย่าโมก็จะมีศาลเจ้า เป็นศาลเจ้าจีนนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะครับ
ผู้คนก็ ประปรายกันนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยฝนตกด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยมีคนน้อย แต่ก่อนโอ้คนเยอะมากครับ รถก็เยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม ซาไปแล้วครับ
วันนี้ จะไม่มีคนเยอะสักเท่าสักเท่าไหร่นะครับ มาวันนั้นทั้งฝนทั้งลม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้เหมือนฝนจะมาแล้วนะครับ ต้อง รีบๆเก็บบรรยากาศ <laughs> ก่อนฝนจะมานะครับ
และตรงบริเวณอนุสาวรีย์ ท้าวสุรนาสุรนารีนะครับ จะมีประตูชุมพลนะครับ ผมเคยรอดครั้งหนึ่งแล้วครับ <laughs> ผลก็คือกลับประเทศไม่ได้นะครับ
วันนั้นผมมาแก้บนฝนตกแรงมากครับ <laughs> ทำบุญท่ามกลางสายฝนนะครับ ก็คือยังไม่ได้เตรียมตัวครับ ก็ก็คือเลิกงานมาแล้วก็จะมา แก้บนย่าโม พอมาปุ๊บฝนตกปั๊บเลยครับ แต่วันนี้ก็อากาศดูร่มรื่นดีครับ เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันต่อนะครับ
และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือคลังพลาซ่านะครับตอนนี้เขาปิดกิจการอยู่นะครับ
ตรงนี้คือบริเวณขายดอกไม้
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโซนขายดอกไม้เพื่อจะไปไหว้ย่าโมกันนะครับ มีชุดไหว้นะครับ เป็นพานแบบนี้นะครับ
ขาย เครื่อง
แล้วก็จะมีขายปลาดุกปลา
มีขายปลาดุกด้วยครับ
ตะ เพียนปลา นิลนะครับ ตรงนี้ก็คือจะให้อาหารปลากันแล้วนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะให้อาหารปลากันนะครับ นี่ อาหารปลาถุงละสิบบาทเองนะครับ จะให้อาหารปลากันเลยนะครับ โอ้มีนกเยอะมากครับ นก <laughs> น่ารักตะมุตะมิครับ กำลังจะให้อาหารปลากันนะครับ นี่ โอ้เยอะมากครับ <laughs> น้ำกระเด็นเลยครับ ให้ไกลๆก่อนโอ้ยน้ำกระเด็นเลยครับ นี่โอ้กระโดดมาเลย เยอะมากครับท่านผู้ชม <laughs> เจ้านกก็มา เจ้านกก็มากินด้วยอ่าให้นกกินด้วยครับนี่อ่า นอกจากให้อาหารนก แล้วก็ให้อาหารปลาไปด้วยโอ้ยมาหาเราหมดเลยนี่ <laughs> นกเขากินเขากินแบบสุภาพมากครับ แต่ว่าเจ้าปลานี่กระโดดมาเลยครับนี่ เออสุดยอดสุดยอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่านกหมดแล้วอ่านี่ รู้สึกสนุกตื่นเต้นมากครับนู่น เพื่อนวิ่งมาแล้วเนี่ย สนุกมากครับยังเหลืออีกถุงนึงนี่ นกโอ้โห ยังเหลืออีกถุงนึงแต่ว่าเจ้านกก็รอ รอกินอยู่ครับ <laughs> ทั้งให้อาหารนกอาหารปลาไปพร้อมกัน <laughs> อ่าคิวของเจ้าปลา โอ้ย <laughs> เต้นแรงมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ยนกเหยียบเท้าด้วย <laughs> อ่าหมดแล้วโอ้ปลาเยอะมากครับ เหมือนตัวนั้นยังไม่ได้กินเลยนะว่าย โอ้นกกระยางไปอยู่ตรงนั้นแล้วครับนกกระยางนกกระยางขาวนะครับ มีนกน้อย เยอะมากครับนก โอ้เท้าเปียกหมดเลยครับนี่ เท้าเปียกหมดเลย เยอะมากครับ
เอาแบมือมา เอาแบมือมาอย่าไปลูกอย่าไปเออมันไม่กัด
กลัวนกแล้ว
มันไม่กัด
มันไม่กัดหรอกหนูนี่
โอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรลูกโอ้โห
โอ้น้องก็กลัวนกครับ ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับปลา ฝูงปลาเยอะมากครับ มันจะมีแค่ไซส์นี้ไซส์เล็กเนี่ย ไซส์ไซส์เล็กๆนะครับปลาน้อย
และบริเวณนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ของลานย่าโมเขาจะเรียกว่าประตูชุมพลนะครับ ตรงนี้ผมมีวีรกรรมอยู่ก็คือผมไปลอดสามครั้ง ลอดไปกลับสามครั้งนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้กลับลาวเลยครับสามปี ก็คือตั้งใจว่าจะกลับรอบรอบช่วงที่มันมีโควิด ระบาดหนักๆผมจะกลับบ้านครั้งนั้นก็คือ ผลก็คือกลับไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องกลับมาอยู่โคราชใหม่ จนถึงณถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้กลับลาวเลยครับ แล้วก็มาแก้บนท่านแล้วก็ถึงจะ ทำเรื่องเอกสารกลับลาว ได้นะครับ <laughs> ถ้าใคร ทำงานอยู่โคราชและอยากจะกลับมาโคราช ใหม่ก็คือให้มาลอดประตูชุมพลนะครับ <laughs> และอย่าลืมมาแก้บนนะครับ <laughs> ไม่งั้นกลับบ้านไม่ได้เหมือนผมนะครับ อันนี้ผมมีบทเรียนแล้วนะครับ <laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
มีปัญหา ช่วงนั้นช่วงโควิดด้วยครับ มันกลับยาก ผมก็เลยอยู่ยาวเลยครับ อยู่โคราชสาม สาม สาม สามปีเลยครับ
และบริเวณนี้จะเป็น บริเวณด้านหลังของลานย่าโมนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ จะไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ แต่บรรยากาศมันได้มากครับ <laughs> ได้ฟีลแบบ เดินเล่นครับตรงนี้
บรรยากาศวันนี้ร่มรื่นดีมากครับ เหมือนฝนจะตก <laughs> ตอนนี้ตอนเที่ยงก็ตกไปข้างนึงแล้วครับ <laughs> เปียกไปข้างนึงแล้วครับ แล้วก็เลยไปตั้งหลัก แล้วก็มาที่ลานย่าโมต่อครับ ตรงนี้จะเป็นหุ่นจำลองนักรบ
เราจะเดินเที่ยวชมบริเวณโดยรอบไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
นี้โบราณ
ตรงนี้จะเป็น หุ่นปั้นนักรบโบราณนะครับ
โบราณ
<laughs> น่าจะประมาณสี่ถึงห้าร้อย
น่าจะหลายร้อยปีแล้วนะครับ
ปีที่แล้วนะครับ ที่แบบจำลองว่าเออ
บริเวณโดยรอบร่มรื่นมากครับวันนี้
สมัยแต่ก่อนเขารบกันแบบนี้ใช้
แดดก็ไม่มี
ดาบ
ร้อนก็ไม่ร้อนครับ
ตีรันฟันแทงกันนะครับแล้วก็มี
อากาศดีมาก
ตรงที่แบบอะไร รถรถม้าหรือเปล่า สมัยนั้นที่เขาใช้กันนะครับ
ชม
ตรงนี้น่าจะเป็นประตูเมืองนะครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ มีต้นไทร
ตรงกันข้ามก็จะเป็น
อะไร นี่น่าจะเป็นประตูเมืองนะครับ
ถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ จะโดดเด่นก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ
โอ้ตรงนี้จะมีต้นไทร ต้นใหญ่มาก
ส่วนที่เห็นข้างหน้านี่น่านั่งเล่นมากครับ น่าอ่านหนังสือ น่า นั่งแบบชิลๆได้นะครับ
ตรงนี้น่านั่งเล่นมาก
อากาศมันเย็นมากครับตรงนี้ ร่มรื่นดีครับ
ไทร
ก็จากกันไปผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อ ให้เป็นกำลังใจในช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ผม เอ่อ ว่างงานอยู่ครับ ทำงานก็มีวันหยุดเยอะนะครับ <laughs> ผมก็เลย ออกมาทำ YouTube เพื่อหาเงินจุนเจือให้กับ ตัวเองนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ